น้อยกว่า1 ลิตรแน่นอน โอเค ไปที่ข้อ2นะคะ น้ำมันพืช1ปี๊บ นักเรียนคิดว่า มีปริมาตรมากกว่าหรือน้อยกว่า1 ลิตรคะ
เออมากกว่า
มากกว่าถูกต้องค่ะ เพราะ1ปี๊บปี๊บหนึ่งมันก็ใหญ่มากเนาะปี๊บหนึ่งน่าจะประมาณ 4-5 ลิตรเลย ข้อ 3ข้าวสาร1กระสอบ
ปี
โอ้กระสอบหนึ่งนักเรียนคิดว่ามากกว่าหรือน้อยกว่า1 ลิตรคะ
น้อยกว่า
กระสอบหนึ่งแล้วลูก1 ลิตร1 ลิตรประมาณขวดน้ำหนึ่ง
มาก
เพราะฉะนั้น1กระสอบกระสอบหนึ่งมันใหญ่ไหมคะข้าวสาร
มาก มากกว่า
ก็ต้องมากกว่า1 ลิตรนะคะโอเคไปที่ข้อ4น้ำอัดลม1กระป๋องมีปริมาตรมากกว่าหรือน้อยกว่า1 ลิตร น้ำอัดลม1กระป๋องเคยกินน้ำอัดลมไหมคะ
เออค่ะ
นักเรียนคิดว่ามากกว่าหรือน้อยกว่า1 ลิตร
น้อยกว่า
น้อยกว่าถูกต้องค่ะ
ทำไมวันนี้
ติ๊กทันไหม
โอ้สุปสอนส้มจีบเข้ามาแล้ว
ไงหมวย ว่าแล้วทำไมโตไม่ติด
เออเห็นหน้าแล้ว
ไปต่อกันที่แบบฝึกหัดที่ 8.5 เลยค่ะสวัสดีค่ะน้ำฝน
นมในเหยือก4 ลิตร นมในถัง5 ลิตร
น้ำฝนได้ยินเสียงคุณครูไหม
ได้ยินค่ะ
ค่ะ เข้ามาแล้วต้องทำยังไงคะ
สวัสดีครู
สวัสดีค่ะ
ต้องสวัสดีทักทายกันก่อนนะคะโอเคน้ำฝนเปิดไปที่หน้า
เขาบอ กว่านมในเหยือก 4 ลิตร
71เลยนะคะ
นมในถัง
เปิดไปที่หน้า71เลยนะเตรียมแบบฝึกหัดและเปิดไปที่หน้า71เลย
ขวาเข้า ตรงมาแล้วทางแยกครับ เป็นมอเตอร์ไซค์รถมอเตอร์ไซค์วิ่งได้ครับ เลี้ยวซ้ายตรงมาเลยตรงมาเลยครับ ครับผมเลี้ยวซ้ายตรงมาเลยครับตรง ร้านก๋วยเตี๋ยวอะครับ ปากทางไปร้านก๋วยเตี๋ยวอะครับ ครับตรงเลยเซเว่นมาหน่อยอ่ะจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายตรงมาเลยครับ
น้ำฝนหายไปเลย
ใช่ครับครับผมครับที่จอดรถนะครับ
การ นั่ง
โอเค อ่ะ ก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนช่วยกันตอบคำถามต่อไปนี้กันก่อนนะคะ อ่ะดูที่หน้าจอโทรศัพท์เลย มี ลูกเดือยถั่วเขียวและเม็ดกาแฟนะคะ ลูกเดือยถั่วเขียวและเม็ดกาแฟ อ่ะลูกเดือยกี่ลิตรคะเขากำหนดมาให้มีลูกเดือยกี่ลิตรคะ
เดือ8 ลิตร
อ่ะถั่วเขียวกี่ลิตร
10
อ่ะกาแฟกี่ลิตร
3
3 ลิตรถูกต้องค่ะ ข้อหนึ่งถามว่าสิ่งใดมีปริมาตรมากที่สุด อะไรมีปริมาตรมากที่สุดนะ
ถั่วเขียว
ถั่วเขียวถูกต้องค่ะ ถั่วเขียวมีปริมาตรมากที่สุดก็คือ10 ลิตร เยี่ยมมากข้อสองสิ่งใดมีปริมาตรน้อยที่สุดคะ
เมล็ดกาแฟค่ะ
เมล็ดกาแฟถูกต้องค่ะเพราะว่าเมล็ดกาแฟมีปริมาตรแค่3 ลิตรนั่นเอง ข้อสาม ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ ลูกเดือย มีปริมาตรมากกว่า หรือน้อยกว่าถั่วเขียวอยู่กี่ลิตร
น้อยค่ะ
ลูกเดือยน้อยกว่าถั่วเขียวน้อยกว่าอยู่กี่ลิตรคะ
น้อยกว่า2 ลิตรค่ะ
ทำยังไงถึงได้2 ลิตรคะ เอาปริมาตรถั่วเขียวที่มีขนาด10 ลิตรนะคะ ไปลบกับปริมาตรของลูกเดือย ที่มีความจุเท่ากับ8 ลิตร ก็จะเท่ากับ2 ลิตรนะคะ โอเค อ่ะข้อ4ข้อ4อ่ะให้หมวยอ่านโจทย์ข้อ4แล้วตอบด้วยค่ะ
ได้เท่าไหร่คะครู
แบบฝึกหัดหน้า 71 นะคะ
111 ใช่ไหมคะ
หน้า71ค่ะ อันนี้ยังไม่มีในแบบฝึกหัดนะ
น้อยกว่า เมล็ดกาแฟกี่ลิตร
ถั่วเขียวมีปริมาตรมากกว่าหรือน้อยกว่าเมล็ดกาแฟอยู่กี่ลิตร กี่ลิตรคะ มากกว่าหรือน้อยกว่า
มากกว่า
มากกว่ากี่ลิตรคะ
มากกว่า
มากกว่ากี่ลิตร
มากกว่า7 ลิตร
เยี่ยมมากค่ะ ถูกต้องมากกว่า7ลิตรก็คือเอา10ปริมาตรถั่วเขียวลบด้วยปริมาตรเมล็ดกาแฟนะคะ ก็จะเท่ากับ7ลิตรเนาะข้อ5ให้น้ำฝนอ่านโจทย์ข้อ5ค่ะ แล้วตอบเลย
ผู้สีขาวต้องเปิดเป็นหน้าไหนเหรอคะ
อันนี้ยังไม่มีหน้านะคะ คุณครูให้ฟ้าทำก่อน เดี๋ยวค่อยเปิดค่ะ
ลูกเดือนมีปริมาตรมากกว่า หรือน้อยกว่าเมล็ดกาแฟ อยู่กี่ลิตร
มากกว่าหรือน้อยกว่าคะ
น้อยกว่าค่ะ
น้อยกว่ากี่ลิตร
น้อยกว่า5 ลิตรค่ะ
ถูกต้องค่ะ น้อยกว่าอยู่5ลิตร เยี่ยมมาก โอเค ทีนี้ให้นักเรียนดูหนังสือแบบฝึกหัดของนักเรียนนะคะ หน้า71
7 7 7 1
ต่อจากหน้าที่เราทำเมื่อกี้เลย หน้า71นะ
ทัน
มาแล้วค่ะครู
โอเค เปิดแล้วนะคะ การเปรียบเทียบปริมาตรเป็นลิตรเนาะ เขาให้นมมา นม ในเหยือก4ลิตร นมในถัง5ลิตร ข้อหนึ่งถามว่านมในถังมีปริมาตรมากกว่าหรือน้อยกว่านมในเหยือก
มากกว่าค่ะ
มากกว่าก็ติ๊กไปที่มากกว่าเลยค่ะ มากกว่ากี่ลิตรคะ
มากกว่า
1 ลิตรค่ะ
มากกว่า1 ลิตรค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ต้องเขียนหนึ่ง
หรือ นมในเหยือกมีปริมาตรน้อยกว่านมในถังอยู่1ลิตร
ใช่แล้ว
โอเค ไปต่อข้อถัดไปเลยนะคะ ข้อที่2น้ำส้มมีปริมาตรมากกว่าหรือน้อยกว่าน้ำมะเขือเทศ
น้อยกว่าค่ะ
น้ำส้ม 4น้ำมะเขือเทศ6ลิตรน้อยกว่าติ๊กไปเลยค่ะน้อยกว่ากี่ลิตรคะ
น้อยกว่า2 ลิตรค่ะ
2ลิตรถูกต้องค่ะติ๊กไปเลย แล้วน้ำมะเขือเทศล่ะคะมีปริมาตรมากกว่าหรือน้อยกว่าน้ำส้มกี่ลิตร
มากกว่า
มากกว่าค่ะ
มากกว่าอยู่กี่ลิตรคะ
น้ำส้ม 2 ลิตรค่ะ
2 ลิตร
2ลิตรถูกต้องค่ะ ถูกต้อง ไปต่อที่ข้อถัดไปเลยไปต่อที่ข้อถัดไปเลยนะคะ หน้าถัดไปเลยเปิดไปหน้าถัดไปเลยหน้าที่72
น้ำตาลทราย9 ลิตรถั่วเขียว6 ลิตร
ตอบเลยน้ำตาลทรายมีปริมาตรมากกว่าหรือน้อยกว่าถั่วเขียวกี่ลิตรคะ
มากกว่าค่ะ
มากกว่าถั่วเขียว
มาก กว่า
มากกว่าสาม
3 ลิตร
เยี่ยมมากถูกต้องค่ะมากกว่า3ลิตรเยี่ยมมากเยี่ยมมาก แล้วถั่วเขียวล่ะคะก็ต้องมีปริมาตรน้อยกว่าน้ำตาลทราย
น้อยกว่าน้ำตาลทราย3 ลิตร
โอเค ติ๊กถูกแล้วก็
ว้าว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 
เลย
หมวยนี่เราขอเป็นคนพูดโจทย์ได้ไหม เธอพูดมาหลายโจทย์แล้วนะ
โอเค ให้สุภัสสรสุภัสสรอ่านโจทย์
เอานะ
พริกไทยดำ7 ลิตร งาดำ10 ลิตร เม็ด แมงลัก12 ลิตร
โอเค
พริกไทยดำมีปริมาตร มากกว่าหรือน้อยกว่าเมล็ด เม็ดแมงลัก จุดจุด
มากกว่า
น้อยกว่า
จุดลิตร
มากกว่าหรือน้อยกว่าคะ
กว่า
น้อยกว่าน้อยกว่ากี่ลิตร
น้อยกว่า
น้อย โอ้เยอะนะ
เอา12ลบ7ใช่ไหมคะนับเอา10เอา7ไว้ในใจนับให้ถึง12เอา7ไว้ในใจนับให้ถึง12 7แล้ว8 9 10 11 12 แสดง
8 9 10 11 12
มันหก
ว่ามากกว่า5ลิตร
5 ลิตร
ถูกต้องค่ะ5ลิตร ต่อไปให้หมวยอ่านโจทย์แล้วข้อสุดท้ายให้สุภัสสรอ่านนะ ให้น้ำฝนอ่านข้อสุดท้ายนะ
มากกว่าหรือน้อยกว่า พริกไทยดำ
มากกว่าหรือน้อยกว่าคะ
เออ
งา มากกว่าค่ะ
ค่ะ
มากกว่าเท่าไหร่คะ มากกว่ากี่ลิตร
มากกว่า3 ลิตรค่ะ
ถูกต้องค่ะมากกว่า3ลิตรก็คือเอา10ไปลบออก7นะคะ หมวยอ่านแล้วก็เฉลยข้อต่อไปเลยค่ะ
เดี๋ยว
มา
ตกลงหนูหรือหมวยคะ
ละ
อ๋อน้ำฝนน้ำฝนครูจำผิดน้ำฝน เรียกชื่อผิด
เม็ดแมงลักมีปริมาตรน้อยกว่ามากกว่าหรือน้อยกว่างาดำจุดจุดจุดลิตร
มากกว่าหรือน้อยกว่าคะ
มากกว่าค่ะ
แล้วมากกว่ากี่ลิตรคะ
2 ลิตรค่ะ
2ลิตรเยี่ยมมากก็คือเอา ความจุ 12 ลิตรของเม็ดแมงลักนะคะ มาลบงาดำเนาะ โอเคเยี่ยมมากเลยอาจจะจบแล้วจะจบแล้ว หน้าสุดท้ายหน้าสุดท้ายสลับการอ่านโจทย์นะคะ น้ำมะเขือเทศ 6 ลิตร น้ำเสาวรส 2 ลิตร น้ำใบบัวบก 8 ลิตรอ่ะข้อแรกให้หมวยอ่านโจทย์แล้วก็เฉลยค่ะ เขาให้เติมคำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่า ลงในคำตอบนะคะ ข้อหนึ่งหมวยอ่านโจทย์ ข้อสองให้น้ำฝนอ่านนะ
น้ำใบบัวบกมีลิตร จุดจุดจุด
มีปริมาตรสิ
ฮะ เอิม
น้ำใบบัวบกมีปริมาตรจุดจุดจุดน้ำสาวรสลิตร จุดจุดจุดลิตร
ไปดูที่น้ำใบบัวบกเลยค่ะ
เอิมอ่านเองเลยนะ
อ่านไปเลยใบบัวบกมีปริมาตร
เองเลยน้ำฝน
จุดจุดจุดน้ำสาวรส น้ำสาวรส
เสาวรส น้ำใบ
สาวรัก
บัวบก 8 ลิตรเสาวรส2 ลิตร แสดงว่าน้ำใบบัวบกมากกว่าหรือน้อยกว่าเสาวรสคะ
มากค่ะ
ก็เขียนลงไปเลยมากกว่าแล้วมากกว่ากี่ลิตรคะ
มากกว่า มากกว่ากี่ลิตรอะ
ไปดูเลยใบบัวบกกี่ลิตร
มากกว่า
ใบบัวบก8ใช่ไหมคะ
มากกว่า6 ลิตรค่ะ
เสาวรส2มากกว่าเท่าไหร่นะ
6 ลิตรค่ะ
6 ลิตรถูกต้องค่ะเอามวยหายไปแล้ว
อ้าว
เน็ตหายหรือเปล่า โอเคน้ำฝนอ่านโจทย์ข้อสอง
หมวย หมวยปิด หมวยปิดไมค์ค่ะหมวยปิดไมค์ปิดกล้อง ขอแป๊บนึงนะคะครูหนูขอเขียนก่อน
โอเค
น้ำมะเขือเทศมีปริมาตร จุดจุดจุดน้ำสาวรสน้ำสาวรสจุดลิตร
แสดงว่าน้ำมะเขือเทศมากกว่าหรือน้อยกว่าคะไปดูเลย
มากกว่าค่ะ
มากกว่าเสาวรสกี่ลิตรกี่ลิตรลูก6กับ2 ต่างกันอยู่
มากกว่า มากกว่า4 ลิตรค่ะ
โอเคถูกต้องค่ะหมวยอ่านโจทย์ข้อ3
น้ำใบบัวบกมี ปริมาตร
ดังได้หน่อยสิคะคนสวย
ฮะ
ดังๆหน่อยเราไม่ได้ยิน
หมวยอยู่ไกลโทรศัพท์เสียงมันก็เลยไม่ดังไม่เป็นไรลูกอ่านเลยอ่านเลย
น้ำใบบัวบกมีปริมาตร จุดจุดจุดน้ำเขือเทศ จุดจุดลิตร
น้ำใบบัวบกมีปริมาตรเติมน้อยกว่าหรือมากกว่าคะ มากกว่าหรือน้อยกว่าน้ำมะเขือเทศ
มากกว่าค่ะ
มากกว่ามากกว่ากี่ลิตรเอ่ย
มากกว่า2 ลิตรค่ะ
2 ลิตรถูกต้องค่ะ เขียนลงไปในแบบฝึกหัดเลย โอเค อีกข้อ 4 ถึงข้อ 8 คุณครูฝากให้นักเรียนไปทำเองนะคะทำได้ไหม
ได้ค่ะ
ทำได้อยู่แล้วเนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากไปทำอีกแค่ 4 ข้อ นิดเดียวนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ เรียนกันเพียงเท่านี้พรุ่งนี้เราจะมาต่อที่แบบฝึกหัดที่ 8.6 คุณครูจะพาเฉลยแบบฝึกหัดเหมือนเดิมเลย